สนับสนุนข่าวบันเทิงโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
คมชัดทุกมุมกล้อง ต้องกลบตีนกา
เต็มตากว่าเดิม
เห็นด้วยเหรอ
เสริมศักยภาพเทคโนโลยี
ชัดทุกภาพ คมทุกประเด็น
Nine Entertain HD
เรามาเริ่มต้นเบรกนี้กันด้วยรายงานพิเศษรู้จักอาเซียนผ่านโลกบันเทิงชุดประเทศบรูไนดารุสลามนะคะวันนี้เสนอเป็นตอนที่ 4 ค่ะ กับความสนใจของวัยรุ่นบรูไนที่มีต่อวงการบันเทิงค่ะ
ภายใต้เครื่องแต่งกายที่ปกปิดแต่ความคิดของวัยรุ่นบรูไนไม่เคยถูกปิดตามไปด้วย ความบันเทิงด้านดนตรี ภาพยนตร์และละครยังเป็นสิ่งที่พวกเขาสนใจเฉกเช่นวัยรุ่นทั่วโลก เลียนายุส สาวสวยวัย 21 ปี และนาเดียวาฮิตวัย 23 ปี สองนักแสดงหน้าใหม่ที่คาดว่าจะได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัว จากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องแรกของบรูไนที่เตรียมเข้าฉายเดือนสิงหาคมนี้บอกว่า เธอไม่ลังเลแม้แต่น้อยที่จะมาร่วมการคัดเลือกเป็นนักแสดงนำของหนังเรื่องยัสมิน เพราะโอกาสในวงการบันเทิงที่นี่ไม่ได้มีกันบ่อยๆเหมือนประเทศอื่น นาเดียวาฮิตสาวร่างอวบอารมณ์ดีดีกรีการศึกษาปริญญาตรีด้านกราฟิกดีไซน์ยังไม่ทันเริ่มงานตามที่ร่ำเรียนมาก็เผยว่าชักเริ่มติดใจงานแสดงเข้าอย่างจัง ขณะที่เลียนาแม้จะยังเป็นนักศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ แต่เธอก็พร้อมจะแบ่งเวลาจากการเรียนที่หนักหน่วง เพื่อมาทำงานที่เธอรัก
It was my mom who found out through Facebook, actually, yes. And she told me about it, and she asked me to do the audition. And few days later, they told me that I got the role. As a whole, I really interested in entertainment industry because I grew up in a musical background. My dad is a musician.
Oh.
Yeah. So basically, I was really into music, and I never expected to be an actress. After experiencing Yasmin, I would love to make more films.
I'm not that interested in any of in because Brunei is small, so the industry is still developing, so it's still new for me. But then, when I involved in this, when I start to involve in this Yasmin, I start to love acting.
แม้ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะสดใส พื้นที่ในการแสดงจะมีอีกมากน้อยแค่ไหน แต่ทั้งคู่ก็เริ่มเป็นที่จับตาของเพื่อนร่วมชาติที่มีจำนวนกว่า 400,000 คนอย่างปฏิเสธไม่ได้ งานวงการบันเทิงไม่ได้จำกัดแค่เบื้องหน้าที่ต้องใช้หน้าตาและความสามารถทางการแสดงเท่านั้น งานเบื้องหลังก็สำคัญไม่แพ้กัน ในบรูไนเองเพิ่งมีหลักสูตรการศึกษาด้านการตัดต่อรายการโทรทัศน์ในมหาวิทยาลัยไม่นานมานี้ จึงมีบัณฑิตที่จบตรงสายงานแบบนับคนได้ นูรอาบีบีหนึ่งในนักศึกษาที่สนใจงานด้านตัดต่อเป็นพิเศษ เริ่มหลงเสน่ห์การสร้างสรรค์ภาพตั้งแต่เข้าคอร์สเรียนสั้นๆ พัฒนาฝีมือเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ YouTube จนมีโอกาสได้เข้ามาฝึกงานที่บริษัท Production House และจากความชอบส่วนตัวก็ได้กลายเป็นอาชีพแรกในชีวิต ที่เธอได้แสดงฝีมืออย่างเต็มความสามารถ
Mau generasi sekarang ni belajar macam mana membuat video, minat tu ada, tapi dorang takutkan membuat pasal dorang rasa dorang not good enough to make a video, not good enough to menonjolkan diri bakat tu. Jadi walaupun dorang ada pelajaran macam berdegree ke apa, at least dorang beranikan diri untuk mencuba benda ni.
แม้ความคิดเห็นจากตัวแทนคนรุ่นใหม่ทั้ง 3 คนยังไม่อาจสรุปได้ว่าวงการบันเทิงจะหอมหวนสำหรับทุกคน แต่เชื่อว่าอาชีพในวงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่วัยรุ่นบรูไนไม่มองข้ามอย่างแน่นอน
รายงานพิเศษแบบนี้ติดตามได้ที่ Nine Entertain นะคะอ่ะมาถึงมาดามสู่ของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ จะพาไปฟังเหตุผลของหนุ่มสแตมนะคะ ว่าทำไมถึงไม่รับงานแสดงสักทีคะ
มาดามละอิจฉาศิลปินหนุ่มๆสมัยเนี้ยจริงๆ เพราะแค่ทำเพลงเพราะๆออกมา แฟนคลับสาวๆก็หลงกันจะแย่อยู่แล้ว บางคนได้มารับงานแสดง ก็ยิ่งทำให้ความฮอตทวีคูณขึ้นไปอีก แต่คงไม่ใช่สำหรับหนุ่มเสียงดีสแตมอภิวัตรเพราะแม้จะมีหลายค่ายยื่นบทพระเอกมาให้ แต่ยังไงยังไง he ก็ say no ลูกเดียวค่ะ
มีเหมือนกันนะ ถึงขั้นนั้นเลยนะ ผมก็ต้องขอโทษจริงครับที่ไว้ใจขนาดนี้ก็ยังไม่เอาต้องขอโทษจริง บทแบบ ผู้ชายแบบว่าอบอุ่นนุ่มนิ่มอะไรเงี้ยเราเล่นไม่ค่อยเป็นเงี้ยเราเล่นไม่ค่อยเป็นด้วย ไม่ตรงเลยครับต้องลูกน้องในแก๊งมาเฟียอะไรแก๊งมาเฟียอะไรเงี้ย น่าจะได้วะคุณหน้าครับคุณหน้าครับอะไรเงี้ยผมว่า
มาดามละเสียใจแทนแฟนคลับสาวๆซะจริงๆ เอาเป็นว่าไปดูเจ้าตัวเขาปล่อยมุกในคอนเสิร์ตแทนละกันนะจ๊ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะ 11:30 นค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ตื่นมาเมาส์มันกันยกโขลงกับรายการตกมันบันเทิงตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยนะคะ รับรองค่ะว่าแซ่บแน่นอนค่ะ ขอบคุณชุดพิธีกรของฝนจากโรบินสันด้วย คืนนี้ฝนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ